เผยภาพ REDMI Turbo สี่ ดีไซน์เรียบง่าย minimal ขึ้นเยอะ คาดรีแบรนด์เป็น POCO F เจ็ด ในปีหน้า ช่วงที่ผ่านมา REDMI Turbo สี่ สมาร์ทโฟนสายแรงรุ่นใหม่ มีข่าวลือออกมาบ้างแล้วนะครับ ว่าอาจจะเปิดตัวที่จีนในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า พร้อมสเปคที่น่าสนใจล่าสุดก็ได้มีภาพของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้เผยออกมาแล้วครับ โดยดีไซน์ที่เผยออกมาบอกได้เลยว่าเรียบง่ายขึ้น ดู minimal กว่าเดิม ด้วยหน้าจอแบบแบน ฝาหลังโค้งเล็กน้อย มีกล้องหลังเพียง สอง ตัวที่วางไว้ที่มุมซ้ายบนเท่านั้นครับ ถ้ามองเผินๆก็คล้ายกับ Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Plus อยู่ไม่น้อยเลยครับ คาดว่าภาพ render นี้คงมีการดัดแปลงมาจากภาพของ Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Plus อีกทีครับ เพราะ Wallpaper ยังเหมือนกันเลยด้วยครับ คาดว่า REDMI Turbo สี่ จะมีการรีแบรนด์เป็น POCO F เจ็ด ในตลาด global ปีหน้า คล้ายกับตอน Redmi คล้ายกับตอน REDMI Turbo สาม ที่มีการรีแบรนด์เป็น POCO เอฟ หก ในปีนี้นั่นเองครับ โดยไฮไลท์สเปคของรุ่นนี้คือใช้ชิป Dimensity ใช้ชิป Dimensity แปดพันสี่ร้อย ใหม่ มีหน้าจอแสดงผลความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ให้แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์